สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นการเปิดไพ่ทาโร่ค่ะ เปิดไพ่ชาวราศีสิงห์ทั้งหมด 20 ใบนะคะ ก็จะมีไพ่ที่เหมือนกันอยู่ คู่หนึ่งก็คือไพ่ Wheel of Fortune ที่หมายถึงอสังหาริมทรัพย์ หรือการประมูล หรือธุรกิจใหม่ๆ รายได้ก้อนใหญ่ แต่ต้องไปดูไพ่โดยรวมก่อนนะคะว่ามันมีไพ่ที่ดีหรือว่ามีไพ่การงานการเงินครอบครัวเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราจะไปดูก่อนว่าไพ่ตัวตนของชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคม มีอะไรน่าสนใจ ไพ่ตัวตนของชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์เดือนนี้ก็จับได้ไพ่เดอะมูน ตัวท่านเองก็จะมีความกังวลเกี่ยวกับบุตรหลาน แล้วก็รายได้ค่าใช้จ่ายที่ไม่สมดุลกัน ความกังวล ความไม่มั่นใจในสิ่งเปลี่ยนแปลงที่เพิ่งเกิดขึ้น ไม่มั่นใจในรายได้ อาชีพ ที่ว่ามีการเปลี่ยนไปทำอาชีพใหม่ๆ หรือรายจ่ายที่มากขึ้น ค่าใช้จ่ายที่บานปลาย ก็จะเป็นความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วย แล้วก็กังวลเกี่ยวกับการลงทุนที่เพิ่งเริ่มไป เจ้าหนี้ลูกหนี้ หลายเรื่องที่ว่ายังไม่ลงตัว ชาวสิงห์ก็ยังตัดสินใจยังไม่ได้ คือเหมือนกับเริ่มทำสิ่งใหม่ๆ The Moon นี่ก็จะเป็นความสับสนอยู่ มันยังไม่กระจ่าง มันยังจะไม่ได้มั่นกับสิ่งที่ หรือว่าปัญหาหรือว่าอาชีพที่กำลังทำใหม่ๆอยู่ แต่ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวสิงห์ก็จะมีงานหรือลู่ทางใหม่ๆ มีอาชีพหรือรายได้เข้ามาอย่างที่นึกไม่ถึง แล้วก็ไม่อยู่ในสิ่งที่คิดเอาไว้ ด้านการงานของชาวราศีสิงห์นะคะ ก็จะมีโอกาสดีในอาชีพใหม่ การเปลี่ยนงานเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าการที่จะต้องถูกออกจากงานหรือออกเอง หรือว่าเปลี่ยนธุรกิจใหม่ ธุรกิจก็จะหยุดลูกค้าหาย แต่ก็จะมีอาชีพใหม่ธุรกิจใหม่ เข้ามาแทน จะมีการลงทุนใหม่ๆ พวกซื้อขายบ้าน หรือว่ารถยนต์ พวกที่ดิน มีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่จากมรดก ก้อนใหญ่เข้ามา งานก็จะเป็นงานทางด้านเกษตรของอุปโภคบริโภค แล้วก็โดยเฉพาะธุรกิจทางด้านโซเชียลมีเดียหรือว่าการสื่อสารก็จะไปได้ดี ชาวราศีสิงห์ก็จะริเริ่มขยายธุรกิจ ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้าง ช่วงนี้ก็ค่อยๆทำไปนะคะ มันยังไม่ราบรื่น แล้วก็ชาวราศีสิงห์ก็จะมีโอกาสต้องเดินทางไกล อาจจะย้ายที่ทำงานหรือว่าต้องติดต่อ จริงๆก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศ แล้วก็ย้ายที่อยู่อาศัย ครอบครัวความรักนะคะ ก็มีโอกาสสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบรักกับผู้ที่สูงวัยกว่า หรือว่าคนที่แต่งงานมาแล้วชาวราศีสิงห์บางท่านก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานแบบกระทันหันนะคะถือว่าเป็นความรักที่สมหวังบางท่านก็อาจจะเจอแบบรักแรกพบ ก็คือเจอแล้วก็ถูกใจกันเลยโดยไม่ต้องใช้เวลาศึกษากันนานนัก ทางด้านสุขภาพ โดยทั่วไปก็ถือว่าโอเค แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ยังมีโรคอยู่แล้วหรือว่ากำลังรักษาอยู่นี่ก็จะมีการเปลี่ยนวิธีรักษาหรือก็อาจจะเปลี่ยนหมอชาวสิงห์ก็จะต้องมีการเสียเงินค่ารักษาพยาบาลค่ายาบางท่านที่เป็นโรคไมเกรนหรือโรคเครียดเดือนนี้ก็จะมีอาการบรรเทาลงนะคะแต่ว่าถ้าสุขภาพของชาวสิงห์บางท่านก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการปวดตามกล้ามเนื้อมากกว่าค่ะเกิดจากการใช้งานเยอะ ขอให้ชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนี้ดูแลทางด้านกล้ามเนื้อเป็นหลักนะคะ กล้ามเนื้อหลังหรือว่าลำตัวแขนขาเนี่ยอาจจะมีการ เคล็ดขัดยอกได้ค่ะ สรุปชาวราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็จะต้องอันดับแรกก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็จะมีสิ่งมีงานมีรายได้หรือว่าการประมูล หรือว่าสิ่งที่ดีๆที่เข้ามาโดยที่เราไม่คาดฝัน โดยที่เราไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็จะเข้ามา แล้วก็ธุรกิจทางด้านการสื่อสารโซเชียลออนไลน์หรือว่า ทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็จะได้ผลกับท่านพวกสินค้าพวกทางด้านเกษตร อุปโภคบริโภคก็เดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ก็ถือว่าดี บางท่านก็จะต้องออกจากงานแล้วก็ไปประกอบอาชีพใหม่ๆหรือว่าริเริ่มลงทุนทำอะไรใหม่ๆ ก็คือลงทุนทำไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ มันเพิ่งลงทุนไปก็ยังไม่งอกเงยเท่าไหร่ท่านก็อาจจะมีความกังวลใจในด้านนี้ สิงห์ก็มีโอกาสที่จะเดินทางจริงๆต้องไปต่างประเทศ หรือไปต่างจังหวัดเป็นการเดินทางไกล รวมไปถึงการย้ายที่ทำงานหรือว่าย้ายที่อยู่อาศัย หรือว่าเด็กๆหรือว่าสมาชิกของชาวราศีสิงห์อาจจะต้องมีการ ย้ายบ้านย้ายที่พักซึ่งว่าชาวราศีสิงห์ก็จะต้องเป็นคนจัดการ โชคลาภของท่านก็ยังมีอยู่ก็จะได้เป็นเงินก้อนใหญ่หรือไม่ก็จะได้เป็นพวกมรดก เดือนนี้ก็อย่าให้คนยืมเงินนะคะ ก็จะได้รับคืนยากแล้วก็มีปัญหานิดหน่อยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำงานท่านก็อาจจะมีปัญหา เกี่ยวกับบุคคลในที่ทำงานหรือว่าถ้าทำธุรกิจส่วนตัวที่จะต้องติดต่อกับคนอื่นก็อาจจะมีปัญหาบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ชาวราศีสิงห์ก็จะสามารถแก้ปัญหาไปได้ แล้วความกังวลใจที่ท่านยังเป็นอยู่มันก็จะค่อยๆคลายลงนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์มีความสุขอยู่กับ โชคลาภหรือว่าเงินก้อนโตหรือว่าธุรกิจใหม่ๆที่ท่านจะได้รับโดยไม่คาดฝัน แล้วก็มีความสุขในเดือนพฤษภาคมมากๆนะคะ สำหรับการทำบุญเสริมดวงให้ดีขึ้น ราศีสิงห์ในเดือนนี้ก็บางท่านก็อาจจะต้องไปงานศพ เพราะฉะนั้นก็อยากจะแนะนำให้พอดีมันมีไพ่เด็ดขึ้นมา ก็ขอแนะนำให้ถ้าเกิดจะทำบุญก็น่าจะทำบุญเกี่ยวกับทางด้าน โลงศพ พวกโลงศพไม่มีญาติที่ มูลนิธิเขามีนะคะมูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ หรือไม่ก็ทำเกี่ยวกับ ทางโรงพยาบาล หรือไม่ก็ทำเกี่ยวกับหยูกยา อันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวง ยิ่งตอนนี้ก็มีการระบาดของโควิด ยิ่งตอนนี้ เป็นโรคระบาดโควิดเนี่ย เราก็จะสามารถทำบุญกับโรงพยาบาลได้มากขึ้น โดยที่ว่าเราไม่ต้องออกข้างนอกเลย ก็ลองดูนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นทางเลือกหนึ่ง ไม่ได้บังคับนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่า ถ้าเราคิดจะทำบุญก็ทำบุญด้านนี้ก็ดี แต่ถ้าท่านจะทำบุญด้านอื่น ก็สามารถทำให้ชีวิตท่านดีได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็เป็นการทำบุญเหมือนกัน